สอนยิงแอดนะคะ Facebook Reels นะคะ วันนี้เรายิงแอด Facebook Reels ได้แล้วนะคะ วันนี้จะบอกเลยว่าตอนนี้คลิปสั้นกำลังมานะคะ ในทุกๆแพลตฟอร์มนะ ซึ่งหลายๆคนคงรู้นะคะว่าตอนนี้แบบแทบจะเป็นสงครามวิดีโอสั้นคลิปสั้นเลยนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มนี้แบบว่าเอามาทำกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก่อนอื่นโค้ชแอ้จะบอกทุกคนเลยนะ ถ้าวันนี้ใครที่ทำ Facebook แล้วนะ Facebook ปิดกั้นนะคะ ถูกการปิดกั้นนะ ซึ่งในคลิปที่ผ่านมาโค้ชแอ้ได้พูดถึงเรื่องการเปิดค่าการมองเห็นโดยการทำตัว Reels นะคะ ทำไมวันนี้ถึงอยากมาแนะนำในการ ยิงแอดนะ ในการทำ Reels นะคะ ก็คือค่าแอดมันถูก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย engagement เนี่ยมันดีมากๆเลย อะไรที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ อยากจะมาแนะนำให้กับทุกๆคนเนาะ ได้ทดลองใช้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการยิงแอดตัว Facebook Reels กันเลยนะคะ วันนี้จะแบบมาแบบเร็วๆนะทุกคน ก็คือหลักๆเลยนะคะ การยิงแอด ในตัว Reels นะคะ ก็คือเราต้องยิงผ่านตัวจัดการโฆษณานะคะทุกคน โค้ชแอ้ไม่ได้มาสอนยิงแอดนานมากๆเลยนะคะ ก็เลยกลัวแบบทุกคนจะน้อยใจ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตเรื่องการยิงแอด Facebook Reels สักหน่อยนะคะโอเค ก็ให้ทุกคนมาที่ตัวจัดการโฆษณาเลยนะคะ ทุกคนก็คืออย่าลืมเชื่อม อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องเป็นแอดมินเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าเริ่มต้นด้วยการยิงแอดนะทุกคน อันเนี้ยมันเน้นไว้เป็น engagement ปกตินะคะ ก็คือให้ทุกคนมาที่ตรงสร้างตรงนี้นะ หลายๆคนคงถามว่าถ้าวันนี้อยากจะยิงแอดตัว Facebook Reels นะคะ เราจะต้องยิงตรงไหนบ้างนะคะ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยจะสามารถยิงตรงพวก ทักข้อความเนี่ยไม่ได้ ติดตั้งแอปได้นะคะ ก็คือหลักๆเนี่ยก็คือการรับรู้แบรนด์นะคะ การเข้าถึงจำนวนผู้ชม การมีส่วนร่วมติดตั้งแอป รับชมอันนี้นะคะ2ส่วน2อันนี้ยังไม่ได้นะคะทุกคน ส่วน conversion อันนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ ก็คือหลักๆเลยเนี่ย ถ้าโค้ชแอ้อยากจะแนะนำให้กับทุกคนนะ ถ้าอยากจะยิงแอด Facebook Reels นะคะ ก็คือ ให้เน้นเรื่องการเข้าถึงนะคะทุกคนโอเค ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนกดถัดไปนะคะ กดถัดไปเลย โอเค งบประมาณก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนมาเลือกตรงนี้นะคะ ก็คือสำคัญเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ตำแหน่งการจัดวางนะคะทุกคน ก็คือให้ทุกคนเลือกเอาติ๊ก Audience Network ออกนะคะทุกคนให้เลือกตัว Facebook กับ Instagram นะทุกคน หรือเราอยากจะยิงแบบ Facebook อย่างเดียว Facebook Reels อย่างเดียวนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือ Facebook Reels อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนนี่ Facebook Reels นะคะ ยิงอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะทุกคนถ้าเราอยากจะยิงตัว Instagram Reels นะคะ เราก็มากดที่ตรงนี้ นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะสามารถยิง อันดับแรกเนี่ยเราต้องใช้เป็นรูปแบบ ตัวที่เป็นแบบ9:16นะคะทุกคนก็คือไม่เกิน60วินะทุกคนทำไมต้องทำคลิปสั้นนะเพราะว่าคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ก็คือเราต้องเน้นทำตัวคอนเทนต์ให้ดีนะคะทุกคนโอเคหลักๆการเลยก็คือเนี่ยเรามาติ๊กตรง placement ตรงนี้นะคะให้เป็น Facebook Instagram นะคะเป็นยังไงทุกคนง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจเรื่องการยิงแอดนะคะ Facebook Instagram นะโค้ชแอ้มีคอร์สสอนนะคะแบบละเอียดเลยนะคะจะมีสอนเรื่องการทำคอนเทนต์ด้วยการอัปเดตคอนเทนต์ต่างๆนะคะว่าในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยใน Instagram เนี่ยมันควรจะทำคอนเทนต์แบบไหนนะคะมีความลับอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะเลยแล้วแต่ใครที่ยังไม่พร้อมนะสามารถอย่าลืมกดติดตามนะคะช่องของโค้ชแอ้ไว้นะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะใครที่สนใจนะคะสามารถทัก ไลน์ OA ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสวัสดีค่ะ